หลังจากที่เราเริ่มต้นเชือกทั้ง 5 เส้นเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็นเชือกจำนวนทั้งสิ้น 10 เส้นนะครับ ในการทำเราจะเริ่มทำจากเชือกคู่ตรงกลาง ในลักษณะนี้จะเป็นเชือกเส้นที่ 4 และเชือกเส้นที่ 5 นะครับ เชือกเส้นที่ 4 เราจะใส่ลูกปัดเม็ดสีเหลือง เชือกเส้นที่ 5 เราจะใส่ลูกปัดเม็ดสีดำ และจะไขว้ด้วยเม็ดสีส้มนะครับ ใส่เหลืองเส้นนอก ใส่ดำเส้นใน ปล่อยลูกปัดลงไปนะครับ แล้วไขว้ด้วยเม็ดสีส้ม ไขว้ก็คือใส่สีส้มไปหนึ่งฝั่ง ใช้ปลายเชือกอีกฝั่งหนึ่งสวนทางกลับไป แล้วดึงลูกปัดให้ตึง ทีนี้มันก็จะเป็นการเชื่อมแต่ละเส้นให้เข้าหากันนะครับ ใช้เชือกคู่เดิม คู่เดิมนะครับ ในเชือกหนึ่งคู่เราจะทำจำนวน 2 ครั้ง ลูกปัดสีเหลืองเชือกเส้นนอก ลูกปัดสีแดงเชือกเส้นใน ปล่อยลงไปนะครับ แล้วไขว้ด้วยลูกปัดเม็ดสีส้ม ใส่สีส้มหนึ่งฝั่ง ใช้ปลายเชือกอีกฝั่งหนึ่งสวนทางกลับไปนะครับ อันนี้จะเรียกว่าการไขว้ลูกปัด เป็นการเหมือนเราผูกมัดลูกปัดด้วยเชือกให้เป็นลวดลายนะครับ แล้วดึงให้ตึง เมื่อเราทำฝั่งซ้ายเสร็จ เราจะมาทำเช่นเดิมที่คู่ฝั่งขวา เพียงแค่ทำกลับด้านกันนะครับ เชือกเส้นที่ 6 กับเส้นที่ 7 ด้านในใส่ลูกปัดเม็ดสีดำ ด้านนอกใส่ลูกปัดเม็ดสีเหลือง ปล่อยลูกปัดลงไป แล้วไขว้ด้วยเม็ดสีส้ม หมายถึงการใส่ลูกปัด 1 เม็ดไปด้านใดด้านหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นใช้ปลายเชือกอีกฝั่งหนึ่งสวนทางกลับไป จะเห็นได้ว่าจะพยายามใช้นิ้วมือในการรูดปลายเชือกอยู่ตลอดนะครับ เพื่อให้ปลายเชือกแหลมอยู่ตลอด ถ้าเมื่อไหร่ที่ปลายเชือกเริ่มฟู ให้ใช้ขี้ผึ้งในการถูปลายเชือกให้กลับมาเกาะตัวกันอีกครั้งหนึ่ง ในเชือกคู่เดิม ใช้เชือกคู่เดิม แต่ละคู่เชือกอย่าลืมนะครับว่าเราจะทำสองครั้ง ไม่เช่นนั้นแล้วลูกปัดจะไม่ต่อกันเป็นลวดลาย ด้านในใส่สีแดง 1 เม็ด ด้านนอกใส่สีเหลือง 1 เม็ด แล้วไขว้ด้วย